สวัสดีครับนักเรียนป .ห้า ทุกคนครับพบกับ Aksorn Learn วิชาวิทยาศาสตร์กับครูแม็กนะครับหนังสือเล่มนี้ครับหยิบขึ้นมาหนังสือวิทยาศาสตร์ ป .ห้า เล่มสองของอักษรนะครับตอนนี้ก็ยับยุยี่เลยนะครับเพราะว่าเราเปิดไงเปิดทุกวันเปิดจนเปียกเลยนะครับใกล้จะจบเล่มกันแล้วในคาบเรียนที่ผ่านมานะครับเราพูดถึงการนะครับขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์หรือดาวฤกษ์ก็ได้นะครับก็จะเหมือนกับดวงอาทิตย์ครับแต่ว่าในคาบเรียนนี้เราจะมาศึกษานะครับในเรื่องของรูปร่างครับของกลุ่มดาวฤกษ์เพราะถ้าเกิดเราพูดคำว่าดาวฤกษ์ดวงเดียวเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรเอ่ยเป็นจุดกลมๆเล็กๆมีแสงสว่างระยิบระยับใช่ไม่ใช่ใช่ครับแต่ว่าเมื่อสังเกตบนท้องฟ้าแล้วนะครับดาวฤกษ์ก็จะมีการอยู่กันเป็นกลุ่มครับกลุ่มนี้อยู่ใกล้ๆกันเจ็ดดวงกลุ่มนี้อยู่ใกล้ๆกันสิบสี่ดวงกลุ่มนี้อยู่ใกล้ๆกันห้าดวงเราเรียกว่ากลุ่มของดาวฤกษ์ครับอ่านี่ไงนี่เลยนะครับเห็นไหมว่ากลุ่มของดาวฤกษ์เนี่ยนะครับก็จะมีนะครับอ่านะครับคนสมัยก่อนเนี่ยใช้จินตนาการครับในการแบบว่าลากเส้น เอาเส้นมาโยงครับจุดนี้จุดนี้จุดนั้นจุดนี้แล้วก็จินตนาการนะครับเป็นอะไรเอ่ยเป็นรูปร่างต่างๆนะครับลากเส้นต่อจุดอุ๊ยเหมือนนายพรานกำลังแบบว่าโอ้นะครับถือกระบองเลย <laughs> นะครับบางคนเห็นตรงนี้ก็เรียกว่าอาเข็มขัดนายพรานใช่ไหมสามจุดเรียงกันใช่ไหมโอ้นะครับก็คือนะครับใช้จินตนาการดังนั้นนะครับชื่อของกลุ่มดาวเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่เป็นไปไม่ได้นะครับที่คนโบราณในประเทศไทยจะเรียกกลุ่มดาวเป็นชื่อเดียวกันกับคนโบราณในแถบสมมตินะยุโรปอย่างเงี้ยนะครับบางคนเห็นเป็นรูปจระเข้นะครับบางคนโอ้ไม่ใช่จระเข้เป็นรูปอื่นเป็นต้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาศึกษานะครับรูปร่างของกลุ่มดาวกันนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าผมอยากรู้ว่ากลุ่มดาวเนี่ยมันมีรูปร่างยังไงกันบ้างก็ไปเปิดในแผนที่นะครับดาวดูได้เลยเห็นไหมว่าเขาจะมีการลากเส้นด้วยนะระหว่างดาวนะจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นนะครับโอเค เอาละครับแล้วทำการนะครับนี่เลยครับนำนะฮะเข้าสู่กิจกรรมที่สองของเรานะครับเป็นการสังเกตรูปร่างของกลุ่มดาวฤกษ์ครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็ง่ายๆเลยครับจะเน้นการ present นะครับโดยหนึ่งก็คือใช้กระดาษแข็งแผ่นใหญ่หนึ่งแผ่นครับเอามาเลยครับอ่าแล้วก็บัตรภาพกลุ่มดาวฤกษ์อันนี้คุณครูเตรียมให้นะครับกลุ่มไหนจับได้กลุ่มดาวอะไรนี่เดี๋ยวออกมา present กันนะครับและสามก็คือเราจะต้องใช้แหล่งข้อมูลครับหนังสือนะครับอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาดูว่ากลุ่มดาวที่เราเลือกบัตรมาได้นะฮะอืมนะฮะมีข้อมูลอะไรบ้างที่ควรต้องรู้นะครับ โอเคมานะครับ ขั้นตอนนะครับการทดลองขั้นตอนการทำกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับแบ่งกลุ่มครับกลุ่มละ สามถึงสี่ คน แล้วให้สังเกตนะครับบัตรภาพกลุ่มดาวฤกษ์ที่เราได้มานะครับอ่านะครับจากนั้นก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปร่างนะครับของกลุ่มดาวฤกษ์อ่าละครับอาจจะได้มาใบหนึ่งแล้วก็ให้ทุกคนดูเลยครับมีอยู่สี่คนนะดูแล้วก็ถามสิครับว่าเมื่อเราลองลากเส้นจึ๊บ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 เชื่อมระหว่างดาวต่างๆในกลุ่มดาวฤกษ์นี้นะครับเรานะครับรู้สึกว่ามันมีรูปร่างเหมือนกับอะไรบางคนอ๋อ อ่าวิธีการนี้คุ้นๆเลยครับผมเนี่ยปกติไม่ได้มองดวงดาวครับแต่มองอะไรรู้ไหมอ่าเด็กๆชอบมองเมฆใช่ไหมอ่าแล้วครับวันนี้เมฆเป็นรูปก็อดซิลล่าโอ้โหนะโอ้นี่เมฆเป็นรูปครุฑอ่านะครับวันนี้เมฆเป็นรูปอะไรเอ่ยขนมปังอ่านะครับก็คล้ายๆกันใช้จินตนาการนะครับงั้นคุณแม็กถามต่อว่ามีใครตอบถูกตอบผิดไหม ไม่นะครับอันนี้เราแสดงความเห็นกันได้เต็มที่ครับต่อมาครับผมข้อที่สองครับเราก็ไปสืบค้นนะครับข้อมูลเกี่ยวกับรูปร่างของกลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆนะครับที่เรานะครับหยิบบัตรขึ้นมาได้แล้วก็บันทึกผลเอาไว้นะครับว่าเราศึกษาข้อมูลมาได้อย่างไรบ้างนะครับสามครับก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลนะครับได้บัตรมาแล้วแสดงความคิดเห็นแล้วได้ข้อมูลมาแสดงความคิดเห็นกันต่อนะครับบันทึกไว้นะครับแล้วก็นะครับสุดท้ายนี่ก็มาวาดรูปภาพครับของกลุ่มดาวฤกษ์ ลงไปนะครับในกระดาษแข็งแผ่นใหญ่ที่เตรียมเอาไว้ครับแล้วก็ลากเส้นด้วยนะครับเชื่อมดาวแต่ละดวงนะครับตามรูปร่างของกลุ่มดาวฤกษ์นั้นๆหลังจากนี้ก็ออกมาครับกระบวนการที่เราชื่นชอบมากออกมานำเสนอหน้าห้องแล้วก็ร่วมกันอภิปรายนะครับดังนั้นหมายความว่าในคาบเรียนนี้การทำกิจกรรมนี้แต่ละกลุ่มจะออกมาแล้วได้นะครับเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะครับอ่ากลุ่มไหนได้ดาวแบบไหนก็จัดการเลยนะครับโอเครูปร่างของกลุ่มดาวฤกษ์ครับ นะครับมาโฟกัสกันที่คำว่ารูปร่างเลยครับในคืนเดือนมืดนะครับเราสามารถมองเห็นดวงดาวได้ชัดเจนอย่างที่คุณแม็กเคยบอกไปครับว่าดวงดาวนั้นนะครับดาวฤกษ์เนี่ยแสงมันจะลิบหลี่มากๆถ้าคืนไหนก็ตามนะครับที่ดวงจันทร์ของเรานะครับโอ้โหสว่างไสวแสงจากดวงจันทร์นั้นจะไปรบกวนการมองเห็นไปรบกวนการสังเกตดาวฤกษ์ซึ่งมีแสงที่ลิบหรี่กว่าแสงจากดวงจันทร์นั่นเองครับเพราะในคืนเดือนมืดเนี่ยโอ้โหเป็นคืนที่เราเฝ้ารอเลยครับส่องขึ้นไปโอ้โหดาวฤกษ์เยอะมากนะครับ โอเคไม่มีแสงสว่างจากดวงจันทร์มาบดบังดาวเมื่อเราสังเกตและลองโยงเส้นกลุ่มดาวฤกษ์โดยใช้จินตนาการนะครับโอ้นี้ของถนัดของพวกเราเลยครับพวกเราเนี่ยจินตนาการกันบ่อยอยู่แล้วนะเป็นเด็กๆใช่ไหมอ่านะครับผม โอเคนะครับดาวฤกษ์ในแต่ละกลุ่มจะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งกลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าแต่ละกลุ่มจะมีการเรียงตัวคงที่ครับประโยคนี้สำคัญมากครับคำว่าเรียงตัวของดาวฤกษ์อย่างคงที่หมายความว่าอย่างไรครับ อ่ะทุกคนครับดาวฤกษ์นะครับที่มองเห็นได้ง่ายสุดเลยนะแบบว่าเรียงตัวกันสวยๆเนี่ยจะเป็นดาวฤกษ์สามดวง อ่าดาวฤกษ์สามดวงลองมองบนท้องฟ้าดูนะครับแปลว่าตอนนี้ครูแม็กอายุห้าขวบครูแม็กก็มองฮ่อ ดาวฤกษ์สามดวงเรียงกันเกือบจะเป็นเส้นตรงเลยนะโอเคครับครูแม็กโตขึ้นมาครับตอนนี้ครูแม็กอายุสิบขวบครับสิบขวบโอ้นั่นมันดาวฤกษ์สามดวงเรียงกันนี่นะอ่าเหมือนเดิมเลยครับและตอนนี้ครูแม็กก็อายุอ่าใช่นะครับใช่แล้วสิบแปดนะครับโอเคก็โอเค อ่าก็ยังคงเรียงตัวเหมือนเดิมเลยนะครับเห็นที่ไรก็อยู่แบบนี้เห็นที่ไรก็อยู่แบบนี้ครูแม็กมองมาเป็นสิบปีครูแม็กแบบไม่เคยเจอแบบนี้นะ อ่าแล้วก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะ แล้วก็ไม่เคยเจอแบบแบบแบบออกห่างออกห่างแบบนี้นะไม่เคยนะมองกี่รอบกี่รอบก็อยู่แบบนี้เขาเรียกว่าคงที่ไหมคงที่นะครับตำแหน่งปรากฏเนี่ยนะครับมันจะเรียงกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยโอเค เอาครูแม็กมันไม่เปลี่ยนเลยเหรอครับมันไม่ขยับเขยื้อนเลยเหรอครับนักเรียนครับมันจริงๆแล้วเนี่ยมีการขยับเขยื้อนครับแต่ว่าน้อยมากๆมันอยู่ไกลจากเรามากๆการขยับเขยื้อนของมันเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ยากมากยกตัวอย่างเช่นถ้าเรานั่งรถไปนะครับอ่ะลองนึกภาพนะ เรานั่งรถไปอ่ะเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเราก็จะมองข้างทางจริงไหมเออข้างทาง ดูวิวดูวิวดูวิวข้างทางมีอะไรบ้างมีเสาไฟมีเสาไฟมีเสาไฟนะครับมองไปกลางทุ่งนาครับเห็นสิ่งมีชีวิตมีเขาครับก็คือควายนะครับมองไปไกลๆจะเห็นอะไรเอ่ยเห็นภูเขาจริงไหมนะครับเรานั่งรถไปเนี่ยเรามองข้างทางเราผ่านสิ่งต่างๆไปพร้อมๆกันแต่การสังเกตที่ออกมาไม่เหมือนกันครับคุณแม่ถามง่ายๆเลยว่าอะไรที่จะผ่านหน้าพวกเราเร็วที่สุด พับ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 เสาไฟไงจริงไหมรถขับไปเสาไฟวับ วับวับอ่านะฮะต่อมานี่เลยครับกลางทุ่งนามีควายอยู่ครับควายผ่านไหม ก็ผ่านครับแต่ผ่านอย่างนี้ครับ ผ่านจริงป่ะแต่ว่าผ่านแล้วเนี่ยดูเหมือนจะช้ากว่าเสาไฟครับส่วนนะครับภูเขาครับมองไปนู่นเลยมองไปไกลๆภูเขาปู้นะครับรถก็เคลื่อนที่ไปภูเขาก็ผ่านครับแต่กว่าจะผ่านแต่ละวิวของภูเขาเนี่ยนะครับเป็นไงนานเลยครับอ่านหนังสือไปอุ้ยภูเขาสวยจังเลย อ่านต่อสิบนาทีผ่านไป เอ้ามองไปยังเจอภูเขาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณแม็กพยายามจะบอกว่าสิ่งที่มันอยู่ไกลพวกเรามากๆเนี่ยนะครับตำแหน่งของมันเนี่ยจะดูเหมือนกับมีการขยับเขยื้อนน้อย ดังนั้นนะครับในความเป็นจริงแล้วดาวฤกษ์ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปบ้างแหละนะครับ เปลี่ยนบ้างแต่ว่าสังเกตแล้วเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ เข้าใจใช่ไหมโอเค เพราะดาวฤกษ์เนี่ยอยู่ทำไมใกล้ๆไหมโอ้โหไกล ไกลสุดๆไปเลยนะครับ จึงทำให้มีรูปร่างนะครับในเมื่อมีการเรียงตัวนะครับคงที่จึงทำให้กลุ่มดาวฤกษ์มีรูปร่างเหมือนเดิมทุกคืนเลยนะครับดูตั้งแต่เด็กยันโตนะครับและในหนึ่งปีนะครับนี่เลยครับเราจะสามารถมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ได้ในเวลาที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นคุณแม่ครับกลุ่มดาวฤกษ์กลุ่มนี้เนี่ยผมเห็นตอนประมาณสักสองทุ่มแต่พอผ่านไปผ่านมาครับผ่านไปครึ่งปีเอ้ามันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมครับตอนสองทุ่มของตอนต้นปีมันอยู่ตรงนี้ พอตอนสองทุ่มนะครับของตอนกลางปีโอ้มันอยู่ตรงนี้อ่านะครับมันมีการเปลี่ยนนะครับเวลาขึ้นและตกนะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะรู้รายละเอียดก็ต้องนะครับรอก่อนนะครับหรือไม่ก็ไปถามพี่มอต้นก็ได้พี่มอต้นเขาเรียนกันแล้วนะครับเป็นเรื่องของนะครับการที่โลกของเราโคจรไปอีกด้านหนึ่งของดวงอาทิตย์ก็ทำให้กลุ่มดาวฤกษ์นะครับขึ้นและตกรวมถึงนะครับดาวฤกษ์นะครับกลุ่มต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยโอเคนะครับผ่านครับผมทีนี้มาลองใช้จินตนาการกันครับ กลุ่มดาวนะครับที่คนสมัยก่อนเขาเห็นเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อไปเรื่อยๆนะครับเช่นกลุ่มดาวที่สำคัญครับคือกลุ่มดาวนายพรานครับสามารถมองเห็นได้นะครับทั่วกันทั้งโลกเลยโอ้โห อยู่ไทยก็เห็นอยู่อะไรเอ่ยอิตาลีก็เห็นนะครับมองเห็นได้ทั่วทั้งโลกแต่ผู้อาศัยที่อยู่ทางนะครับอ่าซีกโลกเหนือในเดือนนะครับตุลาคมจนถึงเดือนมกราคมจะเห็นได้ในช่วงเย็นนะครับและช่วงปลายเดือนกรกฎาคมกรกฎาคมนะครับถึงเดือนพฤศจิกายนจะสามารถมองเห็นได้ในช่วงเช้ามืดก็อย่างที่บอกไปในสไลด์ที่แล้วว่านะครับในแต่ละช่วงเวลาของปีนะครับเวลาที่กลุ่มดาวฤกษ์ขึ้นมาบนท้องฟ้ามันก็จะแตกต่างกันไปครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะโฟกัสกันก็คือ นะครับเราจะมาลองโยงเส้นครับโยงเส้นอันนี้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 โอเคโยงเสร็จปุ๊บชวบเป็นรูปนี้โอ้มันเหมือนอะไรครับเนี่ยมันเอ้ยมันเอ้ยโอ้โหนี่หัวคนเอาหัวคนหัวคนใหญ่หน่อยโอเคนี่ตัวนี่ตัวเอ้ยมีใส่เข็มขัดด้วยนะครับใส่สมัยก่อนก็คนคงแบบไม่ได้ใส่กางเกงยีนนะคนก็คงแบบว่าแต่งตัวเหมือนกับที่เราดูในหนังใช่ไหมโอเคมีแขนด้วยแขนนี่แถมให้ถือกระบองนะมีเหมือนกับคันธนูมะนะครับเออนะครับมีแขนขาต่อมาใช้จินตนาการครับมองไปมองมาเฮ้ยนี่มันนี่มันนายพรานโอ้โห โคตรเท่เลยนะครับนายพรานอื นี่ยกขาขึ้นมาด้วย นะครับอ่ะแบบนี้ <laughs> ถือกระบองด้วยนะฮะจะฟาดหัวตัวเองหรือเปล่าเนี่ยนะครับโอเคก็ใช้จินตนาการกันไปนะครับต่อมากลุ่มดาวนะครับกลุ่มดาวหมีใหญ่นะครับมีกลุ่มดาวหมีใหญ่นะครับกลุ่มดาวหมีใหญ่ก็มาอ่ะลากเส้นโยงเส้นโยงเส้นปั๊บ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 โอ้โยงไปโยงมาชูเวบนะนะครับได้รูปนี้ อ่ะแล้วก็คนสมัยก่อนก็มีจินตนาการเออนี่มัน เออมันเฮ้ยมันเหมือนมีตัวมีหัวมีตัวมีหางมีขาด้วยมีขานะครับออกไปออกมา <laughs> โอ้โหสุดยอดมากครับเป็นรูปนี้ครับหมีใหญ่โอ้โห นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าในแต่ละพื้นที่บนโลกสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะอ๋ออยู่ประเทศไทยก็เห็นเป็นรูปหนึ่งนะครับบอกว่าอันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยอ่าไม่ใช่หมีถ้าเป็นของไทยนี่เรียกว่ากลุ่มดาวจระเข้นะครับนี่เลยจระเข้ยังไงครับเนี่ยจระเข้ยังไงครับอ่านี่คนไทยนี่เห็นเป็นจระเข้นี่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  เป็นไงเหมือนเลยจระเข้โอเคเปล่านะครับที่แบบว่าเวลาแบบเราทำให้มันตกใจอ่ะตกใจปุ๊บมันจะถอดหางอ่ะ <laughs> นั่นจิ้งจกโอเคไหมแต่ว่าเขาแบบเป็นจระเข้เท่ดีเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับที่ประเทศหนึ่งเรียกกลุ่มดาวหนึ่งอีกประเทศหนึ่งก็เรียกอีกกลุ่มดาวหนึ่งนะครับอ่ะโอเคไหนดูซิมามา ว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่เนี่ยมีอะไรน่ารู้บ้างครับผู้ที่อาศัยอยู่ทางซีกโลกเหนือสามารถมองเห็นได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับเห็นได้ตลอดทั้งปีเลย ส่วนผู้ที่อาศัยทาง ซีกโลกใต้ไปมากๆเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นคือมันเป็นอย่างนี้ครับโลกเราเนี่ยเป็นทรงกลม แล้วก็จะถูกแบ่งเป็นซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้นะครับโดยใช้เส้นศูนย์สูตรนึกออกไหมพวกเรานะครับอยู่ที่ประเทศไทยนะครับอยู่ทางซีกโลกเหนือแต่ว่าอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรก็คงจะประมาณนี้ นะครับแล้วกลุ่มดาวหมีใหญ่เนี่ยคือต้องมองขึ้นมาทางนี้ อ่าโอเคไหมมองขึ้นมาทางเหนือถึงจะเห็นดังนั้นนะครับคนที่นะครับอยู่ในประเทศทางซีกโลกใต้อ่ะอย่างเช่นนะครับโอเคนะครับออสเตรเลียอย่างเงี้ยนะครับพอยังยังจะพอจะมองเห็นได้ นะครับแต่เนื่องมาจากโลกของเรานั้นมันมีความโค้งผิวมันโค้งพอเราอยู่ไปทางใต้มากๆแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะมองไม่เห็นละมันจะติดความโค้งของโลกโอเคไหมครับอ่าเรียบร้อย นะครับก็รูปนี้เป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่นะครับหมีใหญ่นะโอเคมาแล้วครับนะฮะมาลองดูคำถามง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างกลุ่มของดาวฤกษ์พร้อมวาดภาพประกอบอันนี้ก็จากกิจกรรมที่เราทำนะครับก็เลือกบัตรมาแล้วก็วาดลงไปได้เลยนะครับว่าเราได้กลุ่มดาวไหนนะครับอ่าถ้าเกิดคุณมักจะวาดก็วาดกลุ่มดาวจระเข้เนี่ยง่ายสุดเห็นไหมเป็นแท่งๆนะครับมีขา มีหางนะครับเอนะครับกินแมลงใช่ไหมไม่ใช่นั่นจิ้งจกนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็วาดตามบัตรนะครับที่เราได้จากคุณครูเลยนะครับวาดตามบัตรที่ได้จากคุณครูครูแม็กครับนอกจากดาวหมีใหญ่แล้วเนี่ยมันมีดาวหมีอื่นไหมอ่ะถ้ามันมีแค่ดาวหมีเดียวเนี่ยก็เรียกว่าดาวหมีจริงป่ะแต่เขาเรียกว่าดาวหมีใหญ่เนี่ยน่าจะมีอีกหมีหนึ่งก็คือหมีอะไรเอ่ยหมีเล็กนะครับ ดาวหมีใหญ่กับดาวหมีเล็กนะฮะถ้านี่คือดาวหมีใหญ่นี่อ่าประมาณนี้นะครับกลุ่มดาวหมีเล็กเนี่ยนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มดาวหมีใหญ่แต่ว่าจะกลับหัวนะจะกลับหัวนะครับอ่ะจะเป็นกลุ่มดาวหนึ่งซึ่งคนสมัยก่อนก็ใช้จินตนาการครับเป็นกลุ่มดาวหมีเล็กกลับหัวอยู่โอเคไหมกลับหัวอยู่แล้วก็อีกกลุ่มดาวหนึ่งนะครับที่สังเกตได้ง่ายๆแล้วก็เป็นกลุ่มดาวสำคัญที่เราจะเอาไว้ใช้เพื่อที่จะมองหาดาวเหนือดาวเหนือเป็นดาวสำคัญนะครับที่ใช้ในการนำทางของคนในยุคสมัยก่อนวิธีการจะหาดาวเหนือนั้นต้องหากลุ่มดาวนี้ให้เจอก่อนก็คือกลุ่มดาวจึ๊บจับจึ๊บจึ๊บจับกลุ่มดาวปึ้งปึ้งปึ้งนี่มันนี่มันนี่มันเอาละครับนี่มันกลุ่มดาวอะไรมาจินตนาการพร้อมเฮ้ยมันเฮ้ยมันมันเหมือนกับมีปีกเลยมีปีก อ่านะครับมองให้ดีกว่านี้มองนี้มันเหมือนกับมีหูด้วย <laughs> มีหูได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยมันคือกลุ่มดาวค้างคาวนั่นเองครับโอ้โหคนสมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่าว่างจัดมากนะครับจินตนาการได้สุดยอดมากมีแค่ห้าจุดเรียงกันเนี่ยค้างคาวโผล่เฉยเลยนะครับโอเคนะครับหนึ่งผ่านสองครับในแต่ละคืนกลุ่มดาวฤกษ์จะมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไรนะครับมันต้องคงที่ครับอ่าระยะห่างตำแหน่งต่างๆเนี่ยคงที่เลยนะมันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกันเป็นกลุ่มไม่ใช่ต่างคนต่างวิ่งต่างดาวต่างวิ่งมันไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นรูปร่างก็ต้องเหมือนกันเหมือนเดิมในทุกๆคืนครับผม โอเคต้องตอบว่าไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนเพราะอะไรเอ่ยอย่างไรก็ตอบว่ามันคงที่รูปร่างเดิมทุกคืนนะครับและนะครับสามครับชาวกรีกได้เรียกกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่แต่คนไทยเรียกกลุ่มดาวนี้ว่ากลุ่มดาวจระเข้จากข้อความดังกล่าวหากนักเรียนจะเรียกกลุ่มดาวนี้นะครับจะเรียกว่าอะไรและเพราะอะไรครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับใครอยากเรียกกลุ่มดาวจระเข้ก็เรียกได้เลยนะครับไม่ว่ากันครับใครอยากเรียกกลุ่มดาวหมีใหญ่นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คุณแม็กขอบอกเลยว่าตามใจนะครับตามใจแต่ขอให้ดูให้ออกแล้วกันนะครับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะงั้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับกลุ่มดาวหมีใหญ่ของเรานะครับเรียกว่ากลุ่มดาวจระเข้ก็ได้นะครับมันก็ครบถ้วนนะครับในเรื่องของรูปร่างของกลุ่มดาวฤกษ์นะครับดาวเคราะห์เกี่ยวไหมวันนี้ ไม่เกี่ยวนะครับ ดาวเคราะห์เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปนะครับ ไม่ได้แบบว่าคงที่แบบกลุ่มดาวฤกษ์นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปทบทวนกันนะครับ หลังจากที่เรียนเรื่องนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะฝึกใช้แผนที่ดาวครับ และเราก็จะฝึกนะครับใช้อะไรเอ่ยอ่านะครับ ใช้มือในการวัดมุมเงยนะครับ ว่าดาวเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนก็ทบทวนกับหนังสือเล่มนี้ หรือจะอ่านล่วงหน้ามาก่อนก็ได้นะครับ หนังสือของพวกเราครับ หนังสือวิทยาศาสตร์ ป .5 เล่ม สอง ของอักษรนะครับ พกมาด้วยในคาบเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education